เป็นเวลานานหลายปีแล้วเหมือนกันครับที่เราได้เห็น Fortnite หนึ่งในเจ้าพ่อเกมแนว Battle Royale นะแล้วก็เจ้าพ่อแห่งการ crossover ที่โอ้โหมี skin เข้ามาในเกมมากมายหลายแบบมากๆนะ เปิดให้บริการในรูปแบบ Free to Play และเอกลักษณ์ของ Fortnite ที่หลายคนน่าจะคุ้นชินกันก็คือระบบของการ build การ build ในเกมนี้เนี่ยจะอิงมาจากโหมดเกมหลักที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้จักด้วยซ้ำนะ อย่าง Save the World โหมดนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของเกม Fortnite ที่เกมจะมีการเล่นแบบ Tower Defense นะที่เราจะต้องต่อสู้กับฝูง monster แบบเป็น wave นะแล้วก็มีความสามารถในการ build สิ่งปลูกสร้างขึ้นมา ทีมงานเนี่ยเล็งเห็นว่ามันมีประสิทธิภาพพอในการจะนำไปต่อยอดเป็นเกมใหม่เลยนำเอาระบบนี้ไปใช้กับโหมด Battle Royale ด้วย และเมื่อมันมาอยู่ในเกม Battle Royale ฮะเลยทำให้เกมมันดูแปลกใหม่เป็นอย่างมากในตอนนั้นเนี่ยเกมแนวนี้เนี่ยจะไม่จะต้องหลบๆซ่อนๆใช่ไหมฮะสู้เมื่อจำเป็น แต่เกมนี้มักจะได้เห็นการบิ้วแข่งกันสร้างที่กำบังหรือหามุมยิงแปลกๆ เช่นการบิ้วขึ้นที่สูง แล้วก็ยิงด้วย sniper หรือหาทางเข้าประชิดตัวแล้วก็ยัดด้วยลูกซอง เลยทำให้เกมนี้เนี่ยสนุกแล้วก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองสูงมากเลย แม้ว่าหลายคนจะยอมแพ้กับการบิ้วก็ตามเพราะว่าบางคนก็ไม่ถนัดเอาซะเลยนะอย่างผมช่วงแรกก็เล่นไม่ได้เลยนะแต่ผลที่ตามมาก็คือมันประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะ ผมไม่มีใครคิดเลยว่าจากเกมที่ตั้งใจจะปั้นมาแข่งกับ PUBG นะเพื่อตีตลาดแนว Battle Royale เนี่ยจะกลายมาเป็นยักษ์ใหญ่ที่มีเหล่าดารา ศิลปินนะภาพยนตร์ฮอลลีวูดซีรีส์แล้วก็อีกมากมายมาร่วม crossover จนกลายเป็นเกมแห่งการเป็น pop culture นะฮะ แต่นะฮะเมื่อตัวเกมเข้าสู่เนื้อหาบทใหม่เมื่อช่วงปลายเดือนที่ผ่านมานี้ตัวเกมได้ตัดสินใจทดลองนำเอาโหมด Build เนี่ยออกไปจากเกมนะครับก็ผมไม่รู้ว่ามันเป็นครั้งแรกหรือเปล่านะหรือว่าจะเป็นแบบเคยมีมาก่อนแล้วนะถ้าเป็นครั้งแรกก็คือถือว่าในระยะเวลา 4-5 ปีที่เกมเปิดให้บริการมานี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับซึ่งการไม่มีโหมด Build ในเกมเนี่ยมันทำให้รูปแบบการเล่นของเกมเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงอย่างที่ผมคาดไม่ถึงมาก่อนเลยนะคือเข้าไปเล่นบางช่วงบางซีนเนี่ยนึกว่า Apex Legends นะแล้วก็ผมได้มีประสบการณ์การเล่นด้วยตัวเองมาสักพักนึงแล้วถึงแม้ว่าลึกๆแล้วเนี่ยผมจะรู้สึกว่าตัวเองบิวไม่เก่งก็ตามแต่การมีกับไม่มีโหมดบิวเนี่ยของ Fortnite มันทำให้ความสนุกและอรรถรสของตัวเกมเนี่ยมันต่างกันอย่างมากเลยนะอย่างแรกเลยก็คือเราไม่สามารถที่จะห้าวเป้งวิ่งไปวิ่งมาได้อีกแล้วนะครับคือแต่ก่อนเนี่ยเวลาที่เราถูกยิงเนี่ยเราจะสลับไปโหมดบิวใช่ไหมแล้วก็สร้างกำแพงสร้างสิ่งป้องกันขึ้นมาแต่คราวนี้พอไม่มีแล้วเราต้องหา ที่กำบังหรือว่า cover เท่านั้นนะมันทำให้ตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยน mindset ในการเล่นไปแล้ว แล้วก็ด้วยความที่มันไม่มีโหมด build ในตอนนี้นะ มันจะถูกแทนที่ด้วยฟีเจอร์แบบใหม่นั่นก็คือการ free running แล้วก็การเคลื่อนไหวแบบ parkour แต่ว่ามันก็จะถูกจำกัดเอาไว้ด้วยค่า stamina ทำให้เราไม่สามารถใช้งานมันได้อย่างต่อเนื่องด้วยนะฮะ ประกอบกับแผนที่ Fortnite ตอนนี้เนี่ยหลากหลายโซนเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ที่โล่งกว้างนะ แต่ว่าเพราะแบบนี้ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะ เพราะว่าการยิงการลุยแต่ละครั้งเนี่ยมันดุเดือดมากๆเลยในตอนนี้ แล้วก็มันยังใส่หลาย ๆ อย่างเข้ามาแทนยกตัวอย่างเช่นยานเหาะลอยฟ้าที่แทบจะเป็นสนามต่อสู้ที่โคตรเดือดเลยนะตอนนี้ นอกจากผู้เล่นจะแห่กันลงเยอะมาก ๆ แล้วเนี่ยในตัวยานนะยังมีศัตรูที่เป็นจำพวก AI เนาะรอยิงเราอยู่อีกพวกหนึ่งโอ้โหลงไปไม่เจอปืนนี่ก็คือหนังชีวิตนะครับผม แล้วก็เมื่อมีสิ่งของลอยฟ้าแล้วเนี่ยบนภาคพื้นดินเองก็มีเช่นกันนะในบทใหม่นี้เนี่ยมีการเพิ่มรถถังเข้ามาให้ขับกัน แล้วประสิทธิภาพของรถถังก็คือสามารถพังทลายบ้านทั้งหลังได้เลย ก็ไม่แปลกใจที่เขาจะต้องเอาโหมดบิวออกไป ไม่งั้นบิวไปก็เท่านั้นนะครับโดนรถถังยิงโป้งเดียวก็น่าจะหายหมดเลยนะไอ้ที่สร้างมานะผมและที่สำคัญไอ้บนรถถังเนี่ยมันยังมีป้อมปืนกลให้อีกคนหนึ่งนั่งแท่นประจำการยิงด้วยนะคือยิ่งเพิ่มความเดือดให้กับตัวเกมมากเข้าไปอีกนะฮะ มันกลับกลายเป็นว่า Fortnite ในโหมด No Build นะหรือว่า Zero Build เนี่ยเป็นอีกหนึ่งความสนุกที่ผมเพิ่งจะได้สัมผัสนะหลายคนก็ชอบหลายคนก็ไม่ชอบอาจจะชินกับการกด Build รัวๆมากกว่าก็โชคดีที่เขาจะสร้างเป็น2โหมดแยกกันให้คุณผู้ชมคุณผู้เล่นเนี่ยได้เลือกเล่นกันตามใจชอบเลยใครอยากไม่ Build ก็เล่น Zero Build นะใครอยากเล่น Build ก็รอก่อนนะเดี๋ยวเขาน่าจะอัปเดตโหมด Build ปกติเข้ามาซึ่งผมก็ชื่นชอบทั้ง2อย่างนะมันให้ความสนุกกันคนละแบบนะครับแต่สิ่งนี้เนี่ยก็ยืนยันได้ว่า Fortnite เองเขาพร้อมจะพาเกมของตัวเองไปสู่อะไรใหม่ๆอีกมากมายในอนาคตเลยนะถ้าเกิดว่าเขาจะทำพวกทีม Deathmatch หรือว่าพวกวางบอมอะไรมาในอนาคตผมก็ไม่ขัดใจแล้วนะครับคือยอมละตอนนี้ทีมนี้เขาทำอะไรก็ มีแต่คนเล่นนะครับสำหรับ Fortnite นะฮะ สำหรับวันนี้ก็เป็นวิดีโอสั้นๆนะเป็นการเล่าประสบการณ์ Fortnite ในวันที่ยังไม่มีไร้โหมด Build นะจะเรียกยังไม่มีก็ไม่ได้นะเพราะว่ามันเพิ่งถอดออกไปนะครับผมก็หวังว่าจะชื่นชอบกันต่อไปผมจะมาในรูปแบบวิดีโอสั้นๆแบบนี้บ่อยขึ้นแล้วเพราะว่าตัวยาวๆเนี่ยมันจะเสียเวลาในการทำมากเกินไปแล้วพอมันเว้นช่วงมากเนี่ยผมจะรู้สึกว่ามันจะขี้เกียจเดี๋ยวมันจะหมดไฟไปซะก่อนนะอาจจะพยายามกลับมาในรูปแบบของวิดีโอสั้นๆกระชับกระชับแบบนี้นะครับผมอ่ะก่อนจากกันไปนะครับถ้าเกิดว่าคุณชอบวิดีโอตัวนี้นะครับหรือว่าชอบเล่น Fortnite ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆเกี่ยวกับ Video Game นะครับจากช่องของผม The Yoys Official แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้านะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ